ผมพงษ์ระพีโสพลนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดโอดีไซน์สไตล์ดีๆรับสร้างบ้านนะครับ จะเป็น modern Nordic contemporary คลาสสิกควบคุมตั้งแต่การออกแบบตั้งแต่เริ่มต้น เราก็จะเน้นในเรื่องของรูปทรงของบ้านในเรื่องของหลังคา ถ้าเป็นรูปทรงที่โชว์หลังคาเราก็จะเลือกใช้แต่ SCG เพราะว่ามั่นใจในเรื่องของมาตรฐานมั่นใจในเรื่องของคุณภาพของ SCG ที่เราเลือกใช้ SCG นะขั้นตอนการทำงานระยะเวลาและที่สำคัญคือคุณภาพของ SCG ตั้งแต่ทำโครงทัดไม้ฝายเชิงชายมุงแผ่น SCG มีอุปกรณ์เฉพาะในการติดตั้งและมีทีมงานที่มีฝีมือสามารถสร้างผลงานให้ออกมาดีและสวยได้ยกงานหลังคาให้ SCG เขารับผิดชอบไปเลย ข้อดีที่เจ้าของบ้านได้รับก็คือคุณภาพของงานแน่นอนถ้าเป็นช่างทั่วไปอ่ะถ้าน้ำรั่วแผ่นเคลื่อนเราหาช่างเก่าเราก็ลำบากแล้วถ้าเป็น SCG แค่โทรมาทันทีเลย เราจะขายคุณภาพเราเลือกใช้ SCG เท่านั้นหลังคาเราใช้ SCG เท่านั้นพอเรานำเสนอในสิ่งดีๆให้เขาคนทั่วไปที่อยากได้บ้านเขาก็อยากได้บ้านดีๆอยู่แล้ว เขาจะเห็นได้ชัดว่ามันเร็วจริงเพียงสัปดาห์เดียวโครงพร้อมมุงเสร็จได้ยังไงเราทำงานอย่างมีคุณภาพก็ทำให้เรามีลูกค้าต่อเนื่องได้การรับประกันหลังจากที่เราสร้างบ้านให้ลูกค้าเสร็จก็คือ1ปีในส่วนของหลังคามันจะมากกว่า1ปี SCG อ่ะมีการรับประกัน2ปีอย่างต่ำมันต่างกับช่างทั่วไปอ่ะกว่าจะมาซ่อมแต่ SCG เขาสามารถมาได้เลย ผมจะแนะนำทุกคนแนะนำทีมเพื่อนที่ทำรับเหมาแนะนำแม้กระทั่งทีมออกแบบให้สเปคให้ลูกค้าไปเลยให้ใช้ SCG ลูกค้าก็จะได้ผลงานดีๆออกไปนะครับ
SCG Passion for Better.